เย้ ไปตัดผมกลับมาแล้วเป็นไง สวยไหม <laughs> บอกแล้วว่าไปตัดผมก็คือไปตัดจริงๆ ตัดตั้งใจตั้งตั้งใจจะไปตัดจริงๆ ก็คือตัดสั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังฮอตอยู่ใช่ไหม <laughs> อากาศอากาศอากาศ อากาศก็ยังฮอตอยู่เหมือนเดิม <laughs> เหงื่อออก ก็ สัญญาไว้ว่าจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าเออแบบประสบการณ์การไปตัดผมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ เวลาไปร้านทำผมอ่ะก็ไม่รู้จะเลือกยังไงอ่ะก็ถามถามเพื่อนเอาอะไรเงี้ยว่าเออที่ไหนดีปรากฏว่าที่เนี่ยพอดีเพื่อนของเพื่อนเป็นช่างทำผมอยู่ก็เลยตกลงตัดใจไปตัดที่นี่อะไรเงี้ยนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ไป ก็คือโทรไป make appointment ก่อนเพราะว่าจะได้ make sure ว่าเออช่างที่เราตัดประจำเนี่ย เขา เขาแบบ ว่างที่จะตัดให้เรานะอะไรเงี้ยแล้วก็โทรไป make appointment เมื่อเช้า appointment ก็คือบ่ายโมงครึ่งนัดไว้บ่ายโมงครึ่งก็ไปถึงตรงเวลาเป๊ะ ต้องตรงเวลานะ เออไปถึงตรงเวลาเป๊ะก็ช่างตัดผมชื่อจูลี่ชีเป็นแบบลูกครึ่งลูกครึ่ง อเมริกันกับญี่ปุ่นสวยมากสวยมากแล้วก็ผมสีแดงเนี่ยชีแบบฮอตมากชีแรงอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าว่าอะไรอะตัดสินใจไปตัดกับเขาเพราะว่าคือเส้นผมเขาก็เป็นเส้นผมแบบคนเอเชียเหมือนเราอะไรเงี้ยคือเป็นคนเอเชียจะเป็นแบบผมเล็กอะแล้วเราก็เป็นคนแบบเส้นผมเล็กอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเออตัดยังไงอะไรเงี้ยว่าให้เข้ากับเราพอไปถึงปุ๊บเขาก็เดินมาแบบทักทายอะไรเงี้ยแล้วก็พาเราไปนั่งพอเขาพาเราไปนั่งเสร็จเขาก็แบบจับผมเราแบบเออผมยังสุขภาพดีนะอะไรเงี้ยวันนี้อยากมาทำอะไรเราก็แบบบอกเขาไปว่าเออวันนี้อยากตัดสั้นอะเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วคือที่ซานดิเอโกเนี่ย ที่อื่นไม่รู้นะแต่ที่ซานดิเอโกเนี่ยอากาศมันจะเริ่มร้อนขึ้นทุกเดือนแล้วเพราะว่าเนี่ยใกล้เป็นช่วงแบบ ซัมเมอร์แล้วอะแล้วก็ช่วงกรกฎาสิงหากันยาตุลาอะไรเงี้ยจะเริ่มแบบอากาศเริ่มร้อนก็ดีแล้วอะที่ไปตัดสั้นไม่งั้นคือแบบโห take care ลำบากอะแบบ สระผมเสร็จต้องมานั่งเป่านี่คือสระผมเสร็จก็โอ้โหแป๊บเดียวก็แห้งแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็พอเขาถามเสร็จแล้วว่าแบบเอออยากตัดทรงอะไรอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็พาไปสระผมเหมือนเมืองไทยนี่เหมือนเมืองไทยก็คือพาไปสระผมแต่ทีนี้ว่าที่แตกต่างก็คือเมืองไทยมันจะเป็นเตียงนอนใช่ไหมคือเตียงนอนเหยียดยาวไปเลยอะไรเงี้ยแต่ที่นี่มันเป็นแบบเก้าอี้นั่งอะแต่ว่ามันจะมีแบบที่ล็อกคอไว้คือเหมือนแบบเป็นอ่างล็อกคอไว้อะไรเงี้ยเออสบายเหมือนกันทีนี้ถ้าถามว่าเฮ้ยแบบไหนมันแบบดีกว่ากันอะไรเงี้ย คือไอแบบเตียงนอนแบบที่เมืองไทยอ่ะมันก็ดีนะเพราะว่าโอ้โหมันนอนแล้วมันสบายแบบเหมือนมีนอนแล้วเหมือนนอนแล้วแบบมีคนมาสระผมให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราใส่เสื้อผ้าเช่นแบบถ้าเราใส่แบบกระโปรงสั้นอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบแปลกๆอ่ะไปนอนแบบบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเก้าอี้นี่มันก็แบบเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แบบค่อนข้างดีนะเพราะว่าไม่ว่าเราใส่เสื้อผ้าอะไรเราก็เราก็นั่งไงเราไม่ได้แบบไปนอนอะไรเงี้ยเออ ยังชอบจับผมเป็นอยู่ผมนิ่มอ่ะเออพอสระผมเสร็จแล้วเขาก็มานั่งเสร็จแล้วเขาก็เริ่มต้นด้วยการคือแบบว่า ซื้อ <laughs> ซื้อของมาด้วยอ่ะก็เป็นแบบ Moroccan oil ก็คือเอาไว้แบบเหมือนน้ำมันใส่ผมอะไรเงี้ยก็ใส่ผมตั้งแต่แบบครึ่งหัวล่างไล่ลงมาถึงปลายผมอะไรเงี้ยเขาก็ใส่ตอนผมเปียกๆเนี่ยแหละแล้วเขาก็เริ่มตัดผมใช่ไหมแล้วเขาก็เริ่มตัดผมพอเขาตัดผมเสร็จเขาก็เซ็ตผมให้เป่าผมให้เสร็จแล้วเขาก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเก็บอะเก็บแบบให้มันแบบ perfect อะไรเงี้ยแบบให้มันเท่ากันอย่างงู้นอย่างนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ใส่ตัวนี้ให้อีกก็ซื้อมาอีกตอนแรกว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้จะซื้ออะไรนะแต่คือแบบ คือมันหอมมากอะก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะแล้วมันใช้ตอนไหนอะไรเงี้ย หอมมากจริงอะกลิ่นมันเหมือนแบบดอกไม้ดอกไม้อะไรเงี้ย คือชโลมแล้วแบบ ผมยังหอมอยู่เลยอะอะไรอย่างงี้เขาก็ถามก็เลยถามเขาว่ามันไว้ใช้ทำอะไรเลยอะก็คือเหมือนแบบ เอาไว้ เคลือบผมตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนเวลาแต่งหน้าคือขั้นตอนสุดท้ายต้องการให้มันวิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนแบบเวลาเราทำผมเสร็จแล้วเป่าผมเสร็จแล้วเราก็แบบเหมือนแบบชโลมชโลมชโลมไว้อะไรเงี้ยให้ผมมันแบบเงาแล้วก็วิ้ง ปริ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเข้าใกล้ๆแล้วผมเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เออใช่ไหมอ่า สรุปแล้วสวยใช่ไหม <laughs> นั่นแหละก็ซื้อมาตึ้งสองอัน เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จ่ายตังค์เออถึงเวลาจ่ายตังค์ทีนี้ค่าตัดผมเท่าไหร่คือค่าตัดผมที่อเมริกาเนี่ยค่าตัดผมผู้หญิงอ่ะน่าจะประมาณสี่สิบเหรียญขึ้นไปนะคือขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราเล็มหรือเราตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือการตัดใช่ไหมมันก็เลยมากขึ้นหน่อยคือค่าตัดผมของเราหกสิบห้าเหรียญ หกสิบห้าเหรียญแล้วก็บวกไอ้สองอย่างนี้ตึ้ง ไป total ทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดแปดสิบเจ็ดเซนต์นี่ก็คือบิล ทีนี้จ่ายตังจ่ายยังไงอะ่ะก็พอไปถึงปุ๊บเอ้ยเราจะทิปยังไงอะงงก็คือเวลาเราทิปอะเราทิปแต่ค่าตัดผมหกสิบห้าเหรียญส่วนไอ้สองอย่างนี้ของที่ซื้อนี้คือไม่ต้องทิปเอ่อคือหกสิบห้าเหรียญก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรพึงพอใจในการตัดผมในการให้บริการเขาขนาดไหน ปกติเนี่ย เอ่อเวลาเราไปตัดผมอะเวลาเราทิปอะมันจะทิปเริ่มต้นที่ประมาณยี่สิบเหรียญจนถึงสามสิบเหรียญคือสามสิบเหรียญนี่คือแบบโอ้โห แบบว่าพอใจมากอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเงินน้อยอะก็เลยทิปไปแค่ประมาณยี่สิบเหรียญทีนี้หกสิบห้าเหรียญทิปเอ้ยทิปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเหรียญอะไรเงี้ยเราก็เลยทิปไป สิบหกเหรียญอืมก็แต่ว่าถ้าบางคนน่ะ อะไรอ่ะคิดว่าแบบ เอ้ยแต่ถ้าบางคนแบบว่า เอ้ยแล้วแล้วไงจ่ายเงินสดหรือว่าจ่ายบัตรเครดิต ทีนี้ไอ้ทั้งหมดมันร้อยสี่เหรียญจุดแปดสิบห้าเซนต์ใช่ไหมเอ้ยจุดแปดสิบเจ็ดเซนต์ใช่ไหม แล้ว ถ้าเราก็ใช้บัตรเครดิตรูดไงใช้บัตรเครดิตรูดไปหนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดแปดสิบเจ็ดเซนต์แต่ทีนี้ถ้าเขาบอกว่า เอ้ย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พกตังไปอะอะไรเงี้ย แล้วจะทิปยังไง ก็เวลาทิปก็คือมันจะมีเขียนไว้ว่าทิปตรงเนี้ย เห็นปะทิป แล้วเขียนไปว่าทิปทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ สิบหก เหรียญใช่ปะแล้วเขียน สิบหก เหรียญลงไป แล้วก็บวกชึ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 กบวกก่อนนะ สี่ หก เป็นสิบ บรรทัดสุดท้ายเราก็เขียนไปว่าหนึ่งร้อยสิบเหรียญจุดแปดสิบเจ็ดเซนต์นั่นก็คือ total ของวันนี้ นั่นก็คือค่าตัดผมแล้วก็ค่าน้ำยาบำรุงผมสองอย่างนี้ ก็อีกอย่างหนึ่งไงที่แตกต่างจากเมืองไทยก็คือ คือเวลาตัดผมที่เมืองไทยมันไม่ต้องทิปใช่ไหมคือเหมือนแบบเอ้ยพี่พี่แบบว่าไปตัดผมร้านพี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องทิปแต่ว่าที่เนี้ยคือมันเป็นวัฒนธรรมเขาพอเราตัดผมเสร็จแล้วอ่ะเวลาเราไปใช้บริการอ่ะ เราควรจะต้องทิปอะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละคือข้อแตกต่าง ถามว่าดีไหม มันก็คงไม่ดีสำหรับเราหรอก เพราะว่าเราต้องเสียตังค์เพิ่ม แต่ถามว่าคนที่ให้บริการเขาดีใจไหม เขาก็ดีใจไง เพราะว่าเออเขาได้ทิปอะไรอย่างนี้เขาก็อยู่ได้ นั่นแหละ ก็เลยเอาประสบการณ์นี้มาแชร์กัน จะพยายามอัพวิดีโออันอื่น ด้วย <laughs> นะ คือส่องกระจกคือมองเห็นตัวเองไง <laughs> เลยพูดไม่ออก นั่นแหละ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ